รีวิวเลื่อยยนต์ STR นะครับ กับรุ่นพิเศษตัวนี้รุ่น สอง ท่อไอเสีย และก็เป็น สอง แหวนสูบในการเพิ่มกำลังแรงอัดนะครับ STR ของเราเป็นยี่ห้อแรกและยี่ห้อเดียวนะครับ ที่กล้าแกะข้างในให้ดูนะครับ ว่าเป็น สอง แหวนสูบจริงๆนะครับ อุปกรณ์ในการใช้งานของเขานะครับ ที่มีแถมให้ในชุด เราเริ่มจากของแถมก่อนเลย ก็จะมีโซ่แถมให้ สาม เส้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม มีบาร์ให้ สอง อัน แล้วก็จะมีปลอกสวมเก็บตรงนี้แถมให้อีกอันหนึ่งนะครับ กระป๋องตวงน้ำมันอัตราการส่วนผสมแถมให้นะครับ อุปกรณ์การประกอบคู่มือการใช้งาน และก็ใบรับรองเครื่องนะครับ ตัวนี้มีใบรับรองนะครับ พกพาไปไหนไม่ผิดเกณฑ์ ต่อไปเรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ เลื่อยยนต์ STR ด้านหน้านะครับ สองท่อไอเสีย อันนี้ด้านข้าง วิธีการใช้งานนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเร่งเครื่องนะครับผม อันนี้ที่สตาร์ทนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวโช้คน้ำมันนะครับ เวลาสตาร์ทช่วงเช้าๆหรือเครื่องเย็นๆคุณลูกค้าก็ดึงโช้คก่อน แล้วสตาร์ทสักสองรอบ แล้วก็ปิดโช้คนะครับผม ตรงนี้จะเป็นตัวเติมน้ำมันนะครับ มีบอกอัตราส่วนผสม ยี่สิบห้าต่อหนึ่งให้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่นะครับ ในการใช้งาน เติมตรงนี้นะครับ น้ำหนักก็กำลังดีนะครับ ใช้ตัดไม้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการใช้งานกันเลยครับทดสอบตัดกับไม้เนื้อแข็งนะครับผมเนี่ยฮะตัดเข้าได้สบายเลยนะครับ